แย่แล้ว เขาไม่ให้สายฟ้าขึ้นเครื่องบิน สายฟ้า มาครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ 747 Cafe เครื่องบินลำยักษ์นะครับ ตอนนี้สายฟ้าก็เล่นรถรออยู่ใต้เครื่องบินนะครับ วันนี้คนเยอะมากเลย ต้องรอคิวเข้า ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงครับ ก็รอกันไปครับ ดูวิวบรรยากาศใต้เครื่องบินกันไปก่อนนะครับ 747 Cafe เครื่องบินลำยักษ์ อยู่แถวลาดกระบัง ก็พาเด็กๆมาเที่ยวกันได้นะครับ ไม่ไกลมาก แม่ครับ ผมอยากขึ้นเครื่องบินครับ ทำไมเขาไม่ให้ผมขึ้นเครื่องบินสักทีครับ เด็กร้องไห้อยากขึ้นเครื่องบินแล้ว
รอก่อนไง
ไหนอะไรอะ อะไร
ตาตา
เย้
เหรอใครมาเหรอ
ได้ขึ้นเครื่องบินแล้
วันนี้มาที่ไหนเนี่ย
ว เอ๊ะ แต่มันแปลกๆนะครับแม่
อ๋อมาเครื่องบินใช่ไหม แต่ทำไมได้นั่งรถตุ๊กตุ๊กแทนล่ะ ไหนบอกมาเครื่องบินไง ว้ายนี่มันมารถตุ๊กตุ๊กนี่นะ
นี่มันรถตุ๊กตุ๊กนี่ มันไม่ใช่เครื่องบิน แม่หลอกผมอ่ะ เอาน่ะ นั่งไปก่อน มันก็คล้ายๆกันนั่นแหละ
สายฟ้าบ๊ายบายลูก แค่นี้ก็รอ ยังไม่ได้ขึ้นเลย
ได้ขึ้นเครื่องบินจริงๆแล้ว เย้ มาช่วงตรุษจีนมีโคมไฟตรุษจีนเยอะแยะเลย นี่รถคันใหม่ อาม่าซื้อให้วันตรุษจีน อุ๊ยน้ำลายยืด เช็ดปากแป๊บนึง เดี๋ยวผมพาขึ้นไปดูชั้น2นะครับ มีห้องขับเครื่องบินด้วย เดี๋ยวผมจะไปขับเครื่องบินให้ดูกัน
สกาย นี่จ๊ะเอ๋ โอ้ย
บึ้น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 เอ้ย นี่มันรถนะไม่ใช่เครื่องบินเอ้ยนี่มันเครื่องบินนะไม่ใช่รถ
ไปขับเครื่องบินอ่ะ
เอ้ย ถูกแล้ว แล้วเครื่องบินเสียงยังไงเนี่ย
เอาหมวกมาใส่ได้ไหม
หมุนไปหมุนมา ผู้โดยสารก็เวียนหัวกันหมดแล้ว
ใส่ให้สกายด้วย
ต่อไปนี้ใครถามสกายว่าเคยนั่งเครื่องบินไหมบอกไปเลย ว่าไม่เคยนั่งเคยแต่ขับ
กัปตันหญิง
ฮ่าฮ่าฮ่า
นี่ก็กัปตันเด็กกัปตันเด็กหันมาหน่อยเน่ยิ้มด้วยเร็ว โอ้ทำอะไรอ่ะ ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้อันนี้เป็นห้องกัปตันจริงๆนะเนี่ย ห้องกัปตันเลยใช่ไหม โอ้ยขับใหญ่เลย อ๋อ
ที่ 747 Cafe มีค่าเข้าคนละ 120 บาท และก็นำบัตร ไปแลกเป็นเครื่องดื่ม 1 ใบต่อ 1 แก้วครับ ฟรี น่ากินจังเลย
หิวน้ำแล้วเหรอ กินอะไรอ่ะ อันนี้น้ำอะไรอ่ะ โกโก้เหรอ น้ำอะไรแม่ โกโก้กับสตรอเบอรี่ปั่นเหมือนเดิม
สตรอเบอรี่สมูทตี้
ก็ซื้อบัตรแล้วก็เอามาแลกเครื่องดื่มได้ฟรีเลยนะครับ ก็ลองมาเที่ยวกันดูได้
อย่าลืมกดติดตามและกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ